ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธี ปลดล็อก ให้เราดูหนัง หรือว่าเพลงที่เป็นคาราโอเกะ ได้ในรถนะครับ อันดับแรกแตะตรงนี้ครับผมริมสุดซ้ายมือ ไม่ติด แตะยากแค่ มาแล้วครับผม ตัวนี้จะแตะยากนิดนึง เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับผม Park Brake Off เป็น on แต่ว่าถ้าเป็น on มันจะเปิดไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น off เรียบร้อยครับผม ก็ exit ออก เสร็จแล้วครับ
เอาเงินมากี่บาท